ดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็ ปลายเดือนพฤศจิกายนแล้วล่ะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าวันนี้ก็มาพักฟื้นที่สวน เนี่ยที่จันทบุรีแผลก็เริ่มดีขึ้นแล้วครับท่านผู้ชมแต่ว่าจะ พามาดูกล้วยไม้ช่วงปลายฝนมันก็จะเตรียมออกดอกแล้วล่ะครับมาดูว่า นี่มีเหลืองจันทร์อันนี้มันจะออกดอกหลงฤดูขึ้นมาเนี่ยนะครับเนี่ยเหลืองจันทร์ หลงฤดูนี่เอามาแขวนไว้กับ ต้นเงาะ นี่ครับเหลืองจันทร์ นะ เดี๋ยวเอาประมาณสัก มกรากุมภามีนาเมษาในช่วงนั้นอะเหลืองจันทร์จะพรั่งพรูเลยล่ะครับ นะเหลืองจันทร์ก็จะมีพันธุ์แบ่งขายนะครับ อ่ะเดี๋ยวพาไปดูพันธุ์ที่แบ่งขายครับอันนี้ก็เป็นเหลืองจันทร์ละครับที่ แบ่งขาย หนึ่งร้อยห้าสิบบาท แต่อยู่ในตะกร้านี่ก็เหลืองจันทร์นี่ก็เริ่มทิ้งใบแล้วล่ะครับ นี่ นี่ ส่วนอันนี้เป็นเอื้องสายโอโน่ครับเนี่ยเอื้องสายโอโน่ก็ทิ้ง ยังไม่ทิ้งใบนะครับเนี่ย เอ่อเดี๋ยวพามาดูเอื้องสายโอโน่ดีกว่า ให้ดูนี่ นี่ครับย้อนแสงหน่อย เอื้องสายโอโน่ สายยาวขนาดนี้ เตรียมจะทิ้งใบแล้ว ประมาณปลายกุมภา ก็จะออกดอกแล้วล่ะครับก็จะกลิ่นหอมอันนี้ก็เป็นนี่ เอื้องสายโอโน่ทั้งนั้นเลย ครับ ถ้าอยากได้พันธุ์เอาไปปลูกกันบ้างนะครับเกาะขอนอยู่อย่างเงี้ยเนี่ยนะครับ เนี่ย ก็ร้อยห้าสิบบาทนะครับนี่ เอาไปได้เลย นะยังไม่รวมค่าจัดส่ง อามีเหลืองจันทร์กับโอโน่ นะครับ อ่ะวันนี้พามาชม เอ่อ ยังไม่มีดอกแต่ที่มีดอกน่าจะเป็นดอนมาลีแต่ว่า ผมก็ไม่ ไม่มีพันธุ์แบ่งขายนะครับ อันนี้ก็เป็นเหลืองจันทร์นะครับ ครับนี่ เนี่ย จะนึกว่ามันตายนะครับเนี่ยมันทิ้งใบ ไอ้นี่หน่อใหม่ นะ บางคนบอกอุ้ยอะไรเนี่ยอืมกล้วยไม้ตายหรือเปล่า นะมันเริ่มทิ้งใบแล้วครับ ครับ ก็ พักฟื้น พามาชมสวน ชมนิดหน่อย <laughs> ขายของซะมากกว่า นะฮะ หาทุนไปเที่ยวพม่าละครับแล้วรอให้สุขภาพดีแล้วก็รอให้แข็งแรงกว่านี้จะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวพม่าครับวันนี้ก็ ช่วยอุดหนุนกล้วยไม้ ตามเบอร์แอดไลน์ที่ให้ไว้นะครับ จะได้ มีทุนไปเที่ยวพม่าอันนี้ก็เป็นไอยเลศนะครับเนี่ย เนี่ยงามดีทีเดียวโอโน่เยอะเลยทีเดียวโอเคครับ ครับส่วน อันนี้ก็จะเป็น ช้างพลายครับท่านผู้ชมนี่ ช้างพลายก็ เริ่มบานแล้วนี่พฤศจิกาเอง ช่วงนี้เป็นหน้าช้างแล้วนะครับเนี่ย หอมทีเดียวอันนี้มัดไว้กับ ตอทุเรียนที่มันตายแล้ว นี่ครับ นี่ดอกเต็มเลย ช้างพลาย ดอกดกดีนะครับเนี่ย นี่ครับ เนี่ย ก็มีพันธุ์แบ่งขายนะครับช้างพลายนี่ก็ร้อยห้าสิบบาทเองตะกร้าโตๆ เอาไปใส่ตะกร้าไว้หรือจะเอาไป มัดกับต้นไม้มัดกับขอนไม้ก็ได้อย่างนี้นะครับ ช้างพลายช้างแดงช้างกระช้างเผือก ช้างค่อม ครับ ส่วนอันนี้เป็นช้างพลาย ที่ที่ต้นเงาะ ก็เตรียมเอาเหลืองจันทร์ขึ้นไป แขวนไว้เนี่ย โน่น นี่ก็จะเตรียมขายนะครับเนี่ย เวลา มีดอกมันอีกไม่กี่เดือนแล้วเนี่ยมันก็จะ นี่มันเริ่มทิ้งใบแล้วเนี่ย มันจะออกแล้ว ก็จะ ตะกร้าหนึ่งก็ไม่แพงหรอก สี่ซาห้าร้อย <laughs> นี่ เนี่ย นี่มัน ตะกร้าอย่างนี้นะเดี๋ยวถ้าดอกเต็มเลยเนี่ยจะสวยมากถ้าเขาขายกันก็อยู่ละ แพงอยู่ครับแต่ว่าจะขายแค่ไม่แพงอ่ะ แค่ สี่ซาห้าร้อย นี่ แขวนไว้นี่ ยาวเป็น ยาวเป็นเมตรอ่ะ สายหนึ่งอ่ะ ให้ดูตัวอย่างที่มัน บานหลงฤดูแล้วเนี่ย เนี่ย อันนี้มันมาออกสองสาย คือปีที่แล้วเนี่ยสองสายนี่มันลืมออก เนี่ยเดี๋ยวปีนี้เนี่ยสายนี้มันจะออกเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวจะจะทิ้งใบ แล้วมันก็จะ ออกปีนี้เนี่ยสอง สามสายเนี่ยจะออกปีนี้สายนี้จริงๆมันออกปีที่แล้วแต่ว่ามันลืมออก มันก็เลยอั้นมาออกปีนี้ นี่ครับ เนี่ย เหลืองจันทร์เอื้องคำ โอโนเนสเตอร์ เอาเป็นว่าช่วงนี้ยังไม่มีดอก ดูแล้วเหมือนกล้วยไม้มันใกล้จะตายอ่ะมันทิ้งใบหมดแล้ว เริ่มทิ้งใบอ่ะดู ดูมันหยุดเจริญเติบโตมันดูไม่งอกงามแล้วหลายคนที่ ปลูกกล้วยไม้แล้วเพิ่งหัดปลูกเนี่ยก็จะตกใจว่า เฮ้ยกล้วยไม้มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอโน่มันงามๆทำไมมันทิ้งใบหมดอย่างนี้เนี่ยมันจะทิ้งใบ นะเดี๋ยวมันจะออกดอกให้เห็นแทนนะครับ
นี่ก็เป็นตัวอย่างดอกของเอื้องสายแล้วครับ เอื้องสายโอโน่เนี่ยถ้าออกดอกแล้วลักษณะดอกมันจะเป็นสีแบบนี้ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างต้นนะครับที่ ที่พร้อมจะจำหน่ายเนี่ยนะครับกอมันก็พร้อมเอ่อที่จะให้ดอกแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ เลี้ยงง่ายครับเอาไป อีกไม่กี่เดือนก็จะได้เห็นดอกอันนี้เป็นตัวอย่างของช้างพลาย นะครับ ช้างเผือกนะครับแล้วก็ ช้างแดงนะนะตัวอย่างดอกช้างแดง แล้วก็ช้างกระครับก็ มีช้างค่อมด้วยนะครับไม่ไม่ ไม่มีตัวอย่างดอกนะครับอ่ะขอบคุณครับสวัสดีครับ